เดี๋ยวจะโชว์ความเข้มข้นของธาตุอาหารให้ทุกท่านดูค่ะ ให้ทุกท่านรู้ว่าปกติธาตุอาหารมันจะมีแร่ธาตุที่เป็นโลหะที่สามารถติดไฟได้ สังเกตนะคะว่าถ้าที่ไหนติดไฟแสดงว่าที่นั่นธาตุอาหารมีธาตุอาหารค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ยกตัวอย่างว่าดินนี้เราแวะขุดมาก่อนมาถึงที่นี่ เราจะเช็คปริมาณธาตุอาหารในดินแบบง่ายๆไม่ต้องเข้าห้องแลบ
อืม
ถ้ามีธาตุอาหารเยอะไฟก็ติดเข้มถ้ามีอาหารน้อยก็ติดอ่อนลงมาถ้าไม่มีก็ไม่ติด
อืม ไฟ อืม
เราจะเปรียบเทียบกับ ยูเรีย
อ้าว
4600 ให้ท่านดูด้วย
อืมอืม
ปกติแล้วเราจะเทสธาตุอาหารกันแบบง่ายๆไม่ต้องเข้าห้องแลบนะคะ เราเปิดสวิตช์แล้วเรารอระยะหนึ่งตอนนี้ไฟก็ยังไม่ติด แสดงว่าในดินนี้ไม่ได้มีธาตุอาหารให้พืชกิน มาดูกันว่าตัวนี้คือยูเรีย ยูเรียถ้าไม่มีน้ำก็ทำละลายไม่ได้ เมื่อสักครู่บอกว่าถ้ามีแค่ยูเรียก็ดูดซึมไปในต้นพืชไม่ได้ต้องมีธาตุอาหารอื่นด้วย
បាទអញ្ចឹងមុននឹងបន្តិចគឺគាត់បាននិយាយហើយគឺសម្រាប់តែអ៊ុយរ៉េមួយមុខបើអត់មានអាហារអីផ្សេងចូលទេក៏វាអាហាររុក្ខជាតិស៊ីអត់គ្រប់គ្រាន់ដែរបាទ
อันนี้คือยูเรียนะคะ
អានេះគឺអ៊ុយរ៉េ
ยูเรีย 4600
ហើយដំណាំយើងស៊ីដែរ
ที่ไฟไม่ติดเพราะไม่มีแร่ธาตุนำพาเข้าไปในต้นพืช
ไม่มีธาตุ อืมอืม
นี่ขนาดมีน้ำชงเอามือเอาช้อนชงให้ละลายขนาดนี้ลองดูว่าถ้าละลายระดับช่วยชงเนี่ยมันจะมี
อืม อืม
ไฟขึ้นมาไหม
อืมไม่มีไฟ
អត់មាន
น้ำเยอะอย่างนี้ช่วยชงแบบนี้ยังไม่ละลายน้ำไม่มีแล้วเอาไปหว่านในนามันจะละลายให้ไหม
ไม่
ใส่ยูเรียลงไปได้เลยค่ะใส่ยูเรียลงไปในดินได้เลยค่ะ
เอาไปยูเรีย เอาเจ๊คนนั้นถอยหน่อยเจ๊คนนั้น
ยูเรียที่ใส่ลงไปในดินยังไม่ละลายเท่านี้เลยเพราะไม่มีใครช่วยคนให้ ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
និយាយ ដែរវា មានអី វាមានផ្លាស់ប្ដូរដែរ
นี่เห็นไหมคะแล้วท่านคิดว่าพืชของท่านที่จ่ายตังไปแล้วจะได้กินไหม
ไม่บังไม่บังไม่บังถอยมา ถอยมา
คุณฮงคุณฮง excuse me
เอสเซียบี
คุณฮงคุณฮงให้เขาถอยมาหน่อยให้เขาซูมเอา
ถอยมาหน่อยถอยมาหน่อยซูมเอา ซูมเอา
ถอยมาแล้วซูม
เออ
ซูมซูมซูม
อ่ะ มาดูตัว
ใช้
แหกเอาแหวกอะแหกอะ
ปรับปรุงดินของเรา มาดูตัวปรับปรุงดินของเรา
ถอยหน่อย
បើក៏សុំថយបន្តិ
ยูเรียอยู่ในดินมาตั้งนานยังไม่มีธาตุอาหารเข้าไปในต้นพืชได้
เออ
เราเพิ่ม Lion Soil ลงไปในดินนะคะ
อ้าว
นี่คือจำลองที่ดินของเรานะคะเราเพิ่ม Lion Soil ลงไปในดิน
អញ្ចឹងដីដែលយើងដាក់អ៊ុយរេមួយយូរម្យ៉ាងហើយដាក់នៅអត់មានអីគ្រប់គ្រាន់ទេឥឡូវដាក់
โอ้
ปรบมือให้หน่อยค่ะ
โอ้
យើងមានអាហារគ្រប់គ្រាន់តែម្ដងដាក់អ៊ុយរេមួយយូរម្យ៉ាងហើយអត់មានតែដល់នេះចូលទៅមាន
วิธีเพิ่มธาตุอาหารในดินง่ายขึ้นไหมคะ
ง่าย
អញ្ចឹងវិធីដែលដាក់អាហារចូលនៅក្នុងដីរបស់យើងងាយទេបាទ
ยังอยากแบกกระสอบปุ๋ยให้หลังหักกันอีกไหม
ไม่บ้านใครถูกตัดไฟวะ
เราใช้วิทยาศาสตร์เพื่อยืนยันว่าวิทยาศาสตร์ไม่โกหก
เออ
พืชก็ไม่โกหกถ้ากินอาหารอร่อยแตกรากแตกใบโชว์เลย
อืม
อันนี้สูตรดินมาดูสูตรน้ำที่ให้ทางใบ
เอาละวะบ้านใครไฟดับบ่อยๆช่วงนี้
อันนี้คือสูตรน้ำที่เราผสมไว้นะคะ ลองเทสปริมาณธาตุอาหารที่เจือจางแล้วนี่คือเจือจางแล้วนะคะ
อ้าว
เจือจางแล้วอันนี้คือน้ำเปล่าธรรมดา
អានេះទឹកធម្មតាមែន
แสดงว่าในน้ำที่เรากินไม่มีธาตุอาหารเหลือเลย
អញ្ចឹងទឹកវាអត់មានអាហារដាក់គ្រប់គ្រាន់
ถ้าอยากได้ธาตุอาหารในน้ำก็เทปุ๋ยลงไป
អញ្ចឹង OK
นี่แสดงปริมาณธาตุอาหารที่มีปริมาณสูงมากซึ่งการจ่ายเงินของท่าน
นั่งเลยนั่งข้างหน้า
แม้ดูจิ๋วแต่คุณสมบัติแจ๋วมาก
Sit down sit down
เทใส่ให้ดูเลยค่ะ นิดเดียว
ไม่ติด
พอแล้วนะคะเดี๋ยวหลอดค่ะ เพราะธาตุอาหารเข้มข้นมากเดี๋ยวหลอดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
អានេះមានទេចានេះអត់5ទេ
นี่คือความพิเศษของปริมาณธาตุอาหาร ที่อยู่ในไลออนโกรค่ะ ปรบมือได้นะคะ ความพิเศษคือ ผลิตภัณฑ์ทุกตัวฉีดปุ๊บดูดซึมปั๊บฉีดเช้าเขียวเย็นเลย
โอ้ย
ความพิเศษอีกหนึ่งอย่างก็คือฉีดแล้วดูดซึมเข้าไปฝนตกชะปุ๋ยหนีไม่ได้
คนที่ชม
ซื้อแล้วไม่มีส่วนทิ้งฉีดที่ใบตกลงดินลากเอาไปกินใหม่ ไม่เสียของ ที่สำคัญคือมันเข้มข้นมากอย่าผสมเยอะเกินไป แล้วถ้าท่านผสมตามที่แนะนำผลผลิตจะดีมากเพราะพืชเอาไปใช้ได้พอดี
เดี๋ยวเขาจะมีทดลองอีกนะครับ
ที่กัมพูชามีปลูกผักสวนครัวขายไหมคะ
เยอะ
ถ้าท่านเด็ดผักออกมาแล้วผักของท่านเป็นแบบนี้ร้านจะรับซื้อไหมคะ
អញ្ចឹង
แต่
ดูผักดีๆนะครับ
ถ้า ผักของท่านเจอไลออนโกร สูตรโตไวใหญ่ยาวแข็งทน
อ่า
พูดด้วย
ไอ้ฮงพูดดิ
សម្រាប់
คอหักไปแล้วยังแข็งยังทนอยู่เลย
เอาละวะ
មានន័យថា
ถ้าท่านเป็นร้านรับซื้อท่านจะรับซื้ออันนี้หรือท่านจะรับซื้ออันนี้ ถ้าจะให้รับซื้ออันนี้ต้องใช้ไลออนโกรไลออน ตัวนี้จะช่วยให้แข็งแรงทนแล้งทนร้อนทนโรค ที่สำคัญคือไม่มีเคมีตกค้างในพืชเลย
ดูครับ ไม่เชื่อกินดู
អត់មានគីមីក្នុង
ท้าพิสูจน์ค่ะ
กินด้วยนะ พอแช่ แล้วมันจะ ทนไม่ไหวแล้ว พี่เล็กทนไม่ไหวแล้ว
รสชาติจะเข้มข้นมาก ฉีดตรงไหนใหญ่ตรงนั้น
อะไรมื้อเย็น
รสชาติจะเข้มข้นมาก
คนละก้านตอนเย็นไม่กิน
กินใหญ่เลยก็อร่อย
นะคะทุกคนต้องใช้ตลอดไม่ว่าตั้งแต่เล็กจนโต ต้องใช้ทุกระยะของพืชตอนท้องตอนสะสมหัวค่อยใช้สูตรต่อไปนี้
មិនបងណា
สูตรนี้แช่อะไรก็ใหญ่แช่อะไรก็แข็งลองดู
ที่เหลือให้กินแทนมื้อเย็นเลย ตอนเย็นก็
เวลาท่านไปทำตลาด ท่านเอากระมังไปหนึ่งใบ เวลาท่านไปทำตลาดท่านพกกระมังไปหนึ่งใบ น้ำไปขอเอาข้างหน้า หยดลงไปแค่นิดหน่อยก็พอไม่ต้องเข้มข้นเกินไปค่ะ เตรียมผักไปด้วย เด็ดใบให้เห็นว่ามันเด็ดออกมาจากต้นนี้ เด็ดใบแล้วแช่พอให้ข้อมูลไปเสร็จประมาณ 5-10 นาทีมาดูมันก็จะแข็งใบตั้ง ถ้าใครอยากจะเอาไปเปิดตลาดแล้วเวลาให้คนที่อยู่เทสให้เขาเอาขวดน้ำเล็กๆแล้วท่านตักลงไปแค่1ช้อนพอแล้วใส่ตรงนี้ไปแค่2 ซีซี
ហើយយើងអាចដាក់ជីទឹកយើងដាក់តែ 2 cc បាន
แล้วให้เขาเอาไปผสมต่ออีก20 ลิตร ไปฉีดแล้วเดี๋ยวรอเก็บออเดอร์ได้เลยไม่เกิน3 วัน
โอ้โห
យក
เอาไปฉีดได้ประมาณ1ไร่หรือ 1,600 square meter
អញ្ចឹង
20 ลิตรจะได้ 1,600 square meter ฉีดเป็นละอองบางๆก็พอไม่ต้องฉีดเยอะไม่ต้องฉีดเปียกโชกเพราะพืชไม่กินน้ำทีละเยอะๆเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ทุกตัวแก้ปัญหาฝนแล้งฝนไม่ตกถ้าเทวดาไม่ให้ฝนท่านเป็นเทวดาเอง เพราะท่านปรับปรุงดินให้มีอาหารมากพอแล้ว แล้วท่านก็ ฉีดผสมไลออนกรีนไลออนโกเป็นละอองบางๆแค่นี้แหละเทวดาก็ทำหน้าที่ให้แปลงของท่านเขียวแล้วเป็นเทวดาเองก็ได้ไม่ต้องรอฝนถ้าฝนแล้งก็ให้ฉีดบ่อยๆถ้าขยันก็2 สัปดาห์คือ15 วันฉีด1 ครั้งได้อย่าฉีดเร็วกว่า15 วันเพราะมันเข้มข้นมากพืชกินทางใบได้ทีละนิดกินไม่หมด แล้วอย่าฉีดเปียกโชกเพราะมันจะ overdose เดี๋ยวใบพืชจะไหม้ พืชเหมือนกับคนจะกินน้ำทีละน้อยถ้าฉีดเปียกโชกมันจะเหมือนใครเอาน้ำออกปากอัพอัพอัพกินไม่ได้พืชกินแค่นี้ พอแล้วนี่คือเทคนิคเป็นเทวดาให้ทั้งน้ำและอาหารในคราวเดียวกันเวลาฝนแล้งไม่ต้องกลัวผลผลิตก็ยังสูงอยู่เพราะฉะนั้นนี่คือผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมแก้ปัญหาในแปลงเกษตรทุกชนิดของพืช